สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่627กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องนะครับผมเครื่องรางของสะสมนะครับราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจนะครับผมอยากจะเช่านะครับพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับ @174oiptq นะครับผมหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ 090-325-1096 ก็ได้นะครับพี่ๆก็สำหรับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในนะครับผมในทุกๆ EP นะครับเพียงแค่นะครับพี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่านะครับพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน EP นี้ก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่24ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับหลังจากที่นะครับจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรนะครับผมมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมสนใจนะครับผมอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในวิดีโอนี้ทุกองค์ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก่อนจะสั่งเช่าบูชานะครับผมเชิญรับชมให้ชอบใจรับชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตซูมกล้องลงไปนะครับพี่แล้วก็จะเริ่มกันที่รายการที่1นะครับผม สำหรับนะครับผมหมายเลข1นะครับพี่ๆใน EP นี้ก็จะเป็นพระกริ่งนะครับนเรศวรรุ่นแรกนะครับผมเนื้อโลหะผสมปี2507นะครับผมจังหวัดพิษณุโลกนะครับรายการหมายเลข1นี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยให้ในราคานะครับพี่650 บาทนะครับพี่สำหรับพระกริ่งพระนเรศวรนะครับพี่หรือว่ากริ่งรุ่นนเรศวรนั่นเองนะครับ650 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ นี่นะครับ650 บาทจะส่งให้ฟรีนะเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระกริ่งนเรศวรรุ่นแรกหมายเลขที่1นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่2นะครับพี่รายการนี้เป็นพระ ชินราชนะครับพี่พระพุทธชินราชนะครับผมเป็น หลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับผมนี่นะครับ เป็นพระพุทธชินราชหลวงปู่เผือกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยให้ในราคา650 บาทนะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชหลวงปู่เผือกนะครับพี่วัดกิ่งแก้วนะครับ650 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผม650 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ สำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผม650 บาทนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มนะครับผมก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับพี่หลังเจดีย์นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าออกวัดพระโคหรือเปล่านะครับรายการนี้450นะครับพี่สำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการนี้นะครับผม ด้านหลังจะเป็นหลังเจดีย์นะครับผมเป็นเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับ450 บาทนะครับพี่450 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับผมขออภัยด้วยนะครับเนื้อว่านนะครับพี่ นี่นะครับพอดีลิ้นพันกันนิดนึงนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่4นะครับรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมองค์นี้450นะครับพี่สำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมหมายเลขที่4นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ450 บาทนะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผม เป็นสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็น พระขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆแล้วก็จะเป็นเหรียญนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับสองรายการนี้นะครับผมได้มาพร้อมกันแบบนี้ก็ขออนุญาตปล่อยแบ่งปันให้คู่กันเลยนะครับเอา500 บาทนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจนะครับผมเปิดให้ในราคา500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมด้านล่างนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเป็นเหรียญในงานผูกพันธสีมานะครับด้านบนจะเป็นพระขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมผิวกันได้นะครับพี่ๆตรงนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้เลยนะครับสวยงดงามเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับรายการที่5นะครับผมเปิดให้นะครับผมในราคา500 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จนะครับผมอยู่ในเลี่ยมถักรวดนะครับผมเป็นสมเด็จกรุวัดใหม่อมตรสนะครับองค์นี้300นะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผม300 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่6นะครับ นี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับพี่กรุวัดใหม่อมตรสนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ นี่นะครับ 300 บาทเท่านั้นนะครับผมด้านหลังจะมีเป็นประทับตราเจดีย์ด้วยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ300 บาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระปรางสายญาตินะครับพี่ๆรายการที่7นะครับองค์นี้300 บาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับพระ ปางสายญาตินะครับพี่ๆนี่นะครับเนื้อแบบนี้เลยนะครับพี่ๆคราบกรุนะครับผมติดที่ผิวแบบนี้เลยนะครับ300 บาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่7นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่8นะครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยให้ในราคานะครับผมเอา400 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขนี้นะครับ400 บาทนะครับพี่ๆ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ นี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่อยู่ในเลี่ยมนะครับผมองค์นี้ก็400 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับพี่อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมรายการที่9นะครับ รายการนี้400นะครับพี่จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อกระไหลทองนะครับพี่หลังเตารีดองค์นี้นะครับ450นะครับพี่สำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อกระไหลทองหลังเตารีดนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับพี่450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังเตารีดนะครับ ถัดมานะครับเป็นรายการที่11นะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมปล่อยให้นะครับผมในราคานะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพองค์นี้นะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูกันได้นะครับผมเอา350นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผม350 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่12แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญพระปิดตาพังพการรุ่นแรกนะครับพี่นี่นะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผม400 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระปิดตาพังพระการนะครับพี่รุ่นแรกนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับพี่รายการนี้นะครับ นี่นะครับผม400 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ก็อยากดูรูปภาพองค์ไหนก็สอบถามมาได้นะครับพี่อย่าลืมบอกผมเป็นหมายเลขด้วยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นรายการที่13นะครับอันนี้จะเป็นพระขุนแผนนะครับ นี่นะครับพิมพ์ยอดขุนพลนะครับผมองค์นี้นะครับ450นะครับพี่เป็นขุนแผนยอดขุนพลเนื้อดินนะครับพี่อยู่ในเลี่ยม พลาสติกเก็บผิวนะครับผมกันน้ำหนาๆเลยนะครับผมนี่นะครับ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับ 450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ รายการที่ 13 นะครับผมใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ 14 ครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่รายการนี้นะครับผม400 บาทนะครับ เป็นอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ นี่นะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมอาจารโรนะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับพี่ นี่นะครับหรือว่าวัดป่าอุดมสมพรนั่นเองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นเหรียญนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมนะครับรุ่นแรกนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้นะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมเหรียญรุ่นชนะจนหลวงพ่อรวยนะครับพี่อันนี้ก็400 บาทนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ รุ่นชนะจนนะครับผมหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับผม400 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ นี่นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมวัดตะโกนะครับพี่ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หอมเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ 16 ครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมก้นลายเซ็นนะครับพี่รายการหมายเลขนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้นะครับผมในราคานะครับผม400 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมหลวงปู่ทวดใต้ฐานลายเซ็นนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ400 บาทนะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงปู่ทวดใต้ฐานลายเซ็นนะครับ นี่นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระพรหมเนื้อผงนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับผมเป็นเท้ามหาพรหมสีหน้านะครับรายการนี้นะครับผม300 บาทนะครับผมสำหรับพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับพี่ๆ เนื้อจะออกเป็นสีเขียวๆหน่อยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเหลืองๆเขียวๆนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ เอา300นะครับพี่ๆ300 บาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเปิดผิวด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับพี่อันนี้น่าจะเป็นหลวง พ่อนี่ผมไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อแก้วหรือว่า หลวงปู่ไข่นะครับพี่เป็นพิมพ์ปั้นแบบนี้นะครับผมปิดทองลงรักนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับ องค์นี้เอา500นะครับพี่500 บาทนะครับผมนี่นะครับมีสะดือด้วยนะครับพี่500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ500 บาทนะครับผม ถัดมานะครับเหรียญหลวงปู่มหาศิลาครับองค์นี้450นะครับผมเป็นเหนือดวงหนึ่งนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับพี่เหรียญนะครับผมเหนือดวงรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับพี่ผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับ นี่นะครับผม 450นะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมเหนือดวงหนึ่งหลวงปู่ศิลานะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดนะครับผมองค์นี้400 บาทนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับพี่ๆ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆ400นะครับผม ถัดมานะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมพ่อคงนะครับเอา450นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับพี่ๆ450นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับผิวด้านหลังนะครับพี่อยู่ในเลี่ยมกันน้ำนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม450 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญโชคดีพิมพ์ใหญ่นะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมรายการนี้นะครับผมเอา400 บาทนะครับ สำหรับโชคดีหลังหนูนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ รายการที่22นะครับผมใน EP นี้นะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมนี่นะครับเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นพระศรีวลีนะครับพี่หลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้400 บาทนะครับผมสำหรับพระศรีวลีหลวงพ่อกวยนะครับพี่400 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับผมคราบกรุนะครับติดที่ผิวแบบนี้เลยนะครับสวยๆเดิมๆนะครับพี่ผิวนะครับผมนี่นะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันได้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับก็จะเป็นตะกรุดนะครับผมอันนี้นะครับหลวงปู่ศุขนะครับนี่นะครับอันนี้ถือว่ามีน้ำหนักเลยนะครับพี่แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็น นี่นะครับมีด้านในอีกทีนึงนะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับผม รายการนี้นะครับผมปล่อยแบ่งปันให้นะครับผมเอาพิเศษ300 บาทนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับพี่สำหรับตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับผมตอกนะครับผมหลวงปู่ศุขตรงนี้นะครับพี่ แล้วก็มีรอยจานนะครับผมรอบแบบนี้เลยนะครับ300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับพี่นี่นะครับ300 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่สวยงดงามแบบนี้นะครับผมหมายเลขที่24นะครับผมเป็นตะกรุดนะครับด้านในน่าจะเป็นตะกรุดทองแดงนะครับพี่ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับแบ่งปันให้นะครับในราคา300นะครับพี่ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายวิดีโอนี้แล้วนะครับผมแต่หากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม LINE แอดนะครับ @174oiptq นะครับเบอร์โทร090นะครับ325 1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ